ฮัลโหลใครเอารองเท้าป๊าป๊าไปครับ ใครเอารองเท้าป๊าป๊าไปครับ เอามาคืนป๊าป๊าเดี๋ยวนี้เลยนะครับโอ้โหโอ้โหขอบคุณครับลูก เอามาเร็ว <laughs> น่ะมันแกล้งอีกแล้วอีอ้วนเนี่ย โอ้ พี่การแกล้งงูนะเฮ้ย แกล้งแต่เช้าแต่เฮ้ยอ้วนนะ เอามาคืนป๊าป๊าเร็ว เอามาคืนเอามาคืน <laughs> ขอบคุณครับเอ้ยมันแกล้งแต่เช้าแท้คนนี้ โอ้นะ เอาพี่ว่าเราชอบแกล้งคนอื่นเหรอป๊านะ เดี๋ยวโอ้จะเคี้ยวหัวให้เลยแล้วแบบนี้นี่ อ้วนเอ้ย ห่อนอยู่บ่ลูก มันคือห่อนแท้ เมื่อคืนจะนอนไม่ได้มันร้อนมากเลยอืม น่ะกินน้ำเยอะๆนะ น้ำเย็นๆที่ยายเอาให้นะนะ นะดิกนะ ดิกเป็นยังไงคะ ดิกร้อนไหมคะดิกชอบลงน้ำนะคะ อืมแอบลงน้ำบ่อยๆนะคะ อ่ะต่อคิวกันลูกต่อคิวกัน เดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้วจะไปไหนล่ะ โอ้ก็นอนรอดิป้าเหรอจะไปนั่งรอทำยืนรอทำไมปวดขาแล้วพี่ว่านกินนาน เออวันกินน้ำนานเหรอ ฮะ นี่ชิว่ามาเนี่ยสิสำลักน้ำเนี่ย โอ้โหอาหารเด็กน้อยในวันนี้นะครับทุกคน มีบรอกโคลี แล้วก็มีปลาซาบะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำอาหารให้เด็กๆโอ้พี่ตัง พี่ตังก็ขนบางอยู่แล้วเนี่ยพี่ตัง เฮ้ยตังก็จะหงายท้องโชว์เนี่ยนะหนึ่งเหรอ อืม จักว่ามันห่อนเนาะไทยให้ยังกันเนี่ยอือโอ้ยอึ่งอ่าง <laughs> ทุกคนมีอึ่งอ่างก็มาอยู่ในบ้านเราแล้ว <laughs> ไงท้องดิไงไหมไงไหม ตัง ไงท้องใหม่ดิ อ่ะไงไงไงอ่ะไงไงไงอ่ะไงไงไงโอ้ยพันเชื่อว่าพันจักรแลขาวเอ้ยคนสวย โหคนนั้นทำไมเขาไปอยู่ในนั้นล่ะโอ้ย อืมมุดตู่มุดเตียงอะไรแบบนี้ พี่แว่นมากินข้าวไหมลูก แว่นมา โอ้ละโอ้ละโอ้กรงตั้งใหญ่ตั้งกว้างแล้วมันนอนอะไรอย่างนั้นของมันวะเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยฮะ มาเอามากินข้าวเลยลูกมา เดี๋ยวมาทำข้าวเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ต่อนะครับ และแล้วอาหารของเราก็เสร็จแล้วนะครับอ้าวลืมอย่างหนึ่งครับผม ลืมน้ำมันปลาแซลมอน เนี่ย ใส่น้ำปลา มันมันจะหมดแล้วนะทุกคน เออ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อาหาร หมาบ้านนี้ กินแบบนี้นี่เองนะครับ พี่ตัง หิวยัง ตังหิวยังลูกนี่ตังอะหอมแล้วตังอยากกินข้าวแล้วป้าป้า แว่น แว่นมากินข้าวลูก อ่า โอ้มาแล้ว อันนี้ของพี่ตังนะครับ พี่ตังจะไม่มีข้าวนะครับ แล้วพี่ตังก็จะไม่มีไข่ เพราะว่าพี่ตังแพ้ไก่ แล้วก็แพ้ไข่นะครับ กินปุ๊บ แดงปั๊บ นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้กินกับเพื่อนเขานะครับพี่ตังนะตังหิวยัง แกล้งพี่ตังก่อนนะ ให้คนอื่นกินก่อนดีกว่าไหม ฮะ อืม ไม่ดิก ดิกกี้ อ้าว ตื่นซะแม่ ตื่น <laughs> มากินข้าว ลุกขึ้นเร็วๆ โอ้โห มีคนขี้เกียจแล้วหนึ่ง มาริโอลุกมา ลุกขึ้น โอ้โห วันนี้ไม่มีใครหิวข้าวเลยไง ฮะ ต้องให้ยายสั่งนะ ฮะ โอ้ มากินข้าวครับ ลุกขึ้นครับ มาเร็วๆครับ โอ้ โอ้ก็ขอละโอ้ละโอ้คุณนะ โอ้จัวสิมาได้เด้อ อืม คืบคานอยู่หั่นน่ะฮะผู้หนึ่งก็เริ่ม ผู้หนึ่งเริ่มโมโหแล้ววันนี้ ถือแกล้งกันเริ่มโมโหแล้ววันนี้อ้ยางน้ำกลนเด้อ <laughs> ลุกขึ้นมากินตรงนี้ ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่กินข้าว ลุกขึ้นแล้ว วัน ลุกขึ้น ลุกมา เร็วๆ มาริโอ โอ้ ลุกมา อ่ะ พี่ตังมาแล้ว <laughs> ไม่แล้วจะกินตรงนี้ละห่วย มันหิวตรงนี้ก็จะกินตรงนี้ละห่วย จะมากินอะไร มันก็นิดเดียวเองเหรอโอ้ ห่วย ลุกขึ้นมาดีๆไว้บอย โอ้ยหวันเลยอ่ะ กินไหมครับ บอกก่อน กินไหมครับ คือขับคอยแท้อ่ะขอขอขอ ขอขอขอ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เก่งจังเลยครับ เอาไปอ้วนเลย อืม อืม กินแล้วหนึ่ง แม่ดิ๊ก ลูกมากินข้าว แหมไม่เกินตาม <laughs> หนูกินเร็ว เดี๋ยวค่อยกิน ดิกกี้ลุกขึ้น ดิกกี้มากินข้าว ดิกกี้ลุกขึ้นมานี่ ไหนวะพี่ตังมันมาแล้ว โอ้ให้กินอยู่ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวไม่แกล้งแล้ว เดี๋ยวให้แม่ดิกก่อน โอ้ย เป็นตังหิวนอนแต่เนาะ เอากิน อ่ามาของพี่ตังลูก ของพี่ตังเขย่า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 อ่ะนั่งลง นั่ง หิวยัง หิวยัง ไม่ ต่อไป กินเป็นตะแสบเป็นตะนัวเถอะเด้อกินเป็นตะอ้วนคักอ้วนแน่เถอะเด้อ ทุกคนทุกคน อืมอืม ก็นะ แม่ดิกกินข้าวติดปาก <laughs> เป็นคนขี้เกียจพี่แว่น แว่นมากินข้าวลูกโอ้ยเอาไปทำไมละสองเม็ดนั่นน่ะ อืมไอ้อ้วน อ้วนกินผักก่อนเลยนะอ้วนอ้วนชอบผักแว่นลุกมานี่ แว่นลุกมา แว่น แว่นขาลุกมากินข้าวลูกโอ้ยเฮ็ดตาเถิบๆอยู่ละ แว่นลุกมานี่เร็ว อืมแว่นว่าสนใจเลยแว่นว่าค่อยหิวข้าวแฮะ มื้อนี้แว่นว่าค่อยหิวข้าวแล้วนะ เอามาสบายไง เอามาให้กินไก่ๆนะ อ่ะขอมือกัน โอ้โหขอยังไม่ขอเลยแล้วจะกินไหมเนี่ย อ่ะขอกันค่ะ ขอกันค่ะ ขอโอ้โห ไม่น่าจะกินแล้วนะทุกคนเนี่ยอืม อืม เอากินบ่เนาะบัดนี้ อืมกินบ่เนาะบัดนี้ต้องให้โมกินเบิดก่อนเด้มีไข่ด้วยนะลูกนะ เนื้อนมไข่เอากินเข้าไปก่อนโอ้ย เอา เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณไม่กินข้าว ฮะเป็นอะไรไม่กินข้าวทีนี้ ฮะ ย่านกล้อง โอ้กินข้าวอีกลูกกินหรือยัง หนูก็กินของหนูดิ อ้าว เอาสิมากินของเอื้อยให้หนังเพิ่นเห็นไข่เอาไป พี่แว่นกินข้าวแล้วลูก อืม อ่ะพี่ตังกับไม่ได้กินจะหมดแล้วนะ พี่ตังกับไม่ได้กินจะหมดแล้วนะ อืมอีวันเนี่ย ข้าวนิดเดียว โอ้โหไม่ได้กินผักหมดก่อนเลยเหรอลูก โอ้ยผักเหลือหน่อยเดียวโอ้ยไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบกินบรอกโคลีนะคะทุกคน เนี่ย พี่แว่นออกมากินข้าวไอ้อ้วนก็จะมาจ้องกินแต่ไข่พี่อยู่นี่แหละ ฮะ อืมมันต้องการเนื้อปลาเพิ่มใช่ไหมไอ้อ้วนนี่ ขอเนื้อปลาหน่อยแม่ เป็นซะอย่างนี้แหละมันต้องมีเนื้อปลาเยอะๆนะ นะพี่ตาอุ้ย เอื้อมอากอาก นี่สิมาแนมยังมูอยู่ <laughs> โอ้ก็จะมันหันผู้ใดได้ยินแน่เอา ผู้ใดได้ยินแน่เอาอ่ะทุกคน มันเลือกที่กินนะครับทุกคน อ้วนมันเลือกที่กินนะ นี่ หมาอีหยังนะเลือกมองกินเขากินน้ำโอ้ กินแล้วเหรอคนนี้โอ้กินผักก่อนเลย เด็กพวกนี้มันชอบกินบรอกโคลี อืม แซ่บปะ โอ้ก็อร่อยที่สุดเลยเหรอป๊าป๊าเหรอ บรอกโคลี่น่ะมันเป็นของโปรดของพวกผมละโอ ของพวกโอ้ละโอ โอ้ยนอนเป่าถ้วยเขาแล้วนึง โอ้โห ฮะ เออ ฝั่งนู้นเขากินข้าวแซ่บ เวียนกินข้าวติดจมูกกันอ่ะเออเลียออก เอ้ยมันลีล่า ลีล่าแต่กินเบิดซุมือเด้อ อืม เขาก็บ่ค่อยอยากกินดอกจ้อยเบิดละนั่น <laughs> ขนาดจ้อยได้นั่น ว่ามันถังแก๊สกินกุมลุมกุมลุมอยู่ อืม โอ้โห อ้วนยังจะกินอีก มันไม่มีอะไรนะนั่น โอ้โหกินเกลี้ยงตับจักแสบบ่แสบกินตลอด อืม อันนี้ข้าวพี่จอนยังไม่ได้คลุกให้เลยนะครับ ข้าวพี่จอนนะแม่ดิก อ่า นี่กินผักหมดแล้วโอ้เก่งจังแท้ อืม เอาพวกลีลาทั้งหลายเลยนะ พวกลีลาทั้งหลายเลย โหกินผักหมดแล้วเหรอ เอ้ยแม่นนะมากินผักแต่แม่นเอ้ยสุดอะโอ้ยถามมากินผักแล้วเอามากินโชว์เลยวะ โอ้ยผักเนาะ สุดอะ โอ้ยเอาผักออกมากินโชว์เลยเธอ ผักแต่ว่า แม่นก็มากินผักคือกันนะป๊าป๊า อืม ปวดเฮ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย แม่นได้กินข้าวน้อยๆนึงเนี่ยแต่ว่ามันอ้วนได้จังไดก็บ่ฮู้แม่นบ่เข้าใจ พี่ตังก็กินหมดแล้วมาแล้วให้มันก่อนนะมันก็หมดแป๊บเดียวมันก็หมดนะพี่ตัง พี่ตังมันกินข้าวแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหุ่นมันตีเนาะ นะ กินแล้วเลย โอ้กินผักให้หมดนะครับ โอ้ก็กำลังกินผักอยู่เหรอป๊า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 ก็มารอรอดูเลยแล้วมันก็จะเกลี้ยงตับเลยเหรอโอ้ อืมกินข้าวแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหุ่นมันตีล่ะเนาะเว้ย โอ้โห อ้วน กินแล้วละเอื้อมอากอากซ้ำนะ โอ้โหโห ตัง วันนี้กินข้าวกับเนื้อปลานะครับ ก็จะผัดกันไปบางวันก็จะเป็นอกไก่บางวันก็จะเป็นเนื้อปลานะคะ กินน้ำแล้ว กินข้าวเสร็จก็กินน้ำเลยนะแม่ดิกเนี่ย อีกหน่อยก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำปั๊บ แม่ดิกเขาทำเป็นกิจวัตรประจำวันที่ดี โอ้โห ยำกล่อมกล่อมเป็นตาแสบใช่ปะ อ้วน อ้วนก็ยำกล่อมกล่อมเป็นตาแสบใช่ปะ อืม พูดหน่อย ทูมันลีลาดอ่ะ มันลีลานะทุกคน แต่มันกินเป็นตาแสบนะ พูด พูดนะ เฮ้ย กินข้าวเป็นตาแสบนะ สมกับหุ่นอยู่แต่ละ เฮ้ย อืม อร่อย อร่อย แม่นกินข้าวแซ่บอยู่แล้วปะปะแต่ว่าแม่นะไม่อยากกินทั้งนอกไก่บะโอบะโอแม่นบะโอมันแย่งอ่ะ แม่นไม่อยากให้บะโอมันไม่แย่งของแม่นแม่นก็เลยต้องเข้ามากินข้างในโอ้ย กินไตแคบพุ่นแล้ว ของแซ่บเอ้ย ผักกินหมดแล้วนะทุกคน โอ้จะหมดหรือยังเหรอโอ้เหรออุ้ยลีลาขนาดเลยอ้วนนี่ หืม เห็นไข่กับพี่ก็จะกินกับไข่ โอ้ก็ชอบกินไข่ เมื่อวานปอกไข่นั่งจ้องเลย อ่ะแม่ดิกไปละ <laughs> พี่ตังแล้วทำไมหนูไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะลูก แม่ดิกเข้าไปแล้วนะครับทุกคน โน่น กินข้าวเสร็จก็จะไปเข้าห้องน้ำนะครับแม่ดิก ป้ากินไว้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  เขาอมมือเดียวก็กินบ่เบิดจักเทื่อ โอ้ก็กินหมดแล้วล่ะป๊าป๊าล่ะโอ้ ของมาของแซ่บของโปรดเพิ่นนั่นแหล้ว อกไก่ก็ต้องรอไปก่อน กินปลาให้หมดก่อนแล้วค่อยกินอกไก่นะ <laughs> พี่อ้วนนั่นเนี่ยเบิ่งหมูกินเขา อ้วนเอ้ย น่ะโอ้กินหมดแล้วนะครับ ก็มันของแซ่บนี่โอ้อืมกินให้หมดอ่ะ เหลือข้าว เหลือ อาหารเม็ดสองเม็ดอ่ะ